อย่าเพิ่งลาออกจากงานประจำนะครับ คือยุคนี้เราจะเห็นหลาย ๆ คนเนี่ยลาออกจากงานประจำนะครับกะจะมาทำออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะแอปสีไหนแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่นะครับ ผมจะแนะนำว่าอย่าเพิ่งลาออกจากงานประจำนะครับ เพราะว่ายุคนี้มันไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อน ปีนี้พูดตรงๆว่ามันยากขึ้นนะครับ การทำออนไลน์ไม่ว่าจะในแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าหากว่าคุณไม่เคยได้เงินจากออนไลน์เลย แล้วอยู่ๆลาออกมาทำเนี่ย ผมพูดตรงๆว่ายากนะ ไม่ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยให้คุณทำงานประจำไปก่อน จากนั้นเนี่ยหาเวลาว่างมาถ่ายคลิปทำคอนเทนต์นะครับ ซึ่งการทำออนไลน์เนี่ยหลักๆ ผมเนี่ยที่ใช้หารายได้จะมีอยู่ สาม ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกก็คือทางเพจ Facebook นะครับ ก็คือทำเพจหาเงินนะครับ สอง ก็คือทำ YouTube นะครับ สาม ก็คือทำ Affiliate หรือการเป็นนายหน้านะครับ ส่วนตัวผมทำของสีฟ้ากับสีส้มนะครับ สีดำเนี่ยก็ยังไม่ได้ลงลึกเนาะ ก็สุดท้ายนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่อยากจะเรียนรู้วิธีการทำออนไลน์ยังไงให้ได้เงินนะครับ ตอนนี้ผมมีคอร์สสอนสำหรับพื้นฐานอยู่นะครับ สามารถทักเข้ามาเรียนรู้ไปด้วยกันได้นะครับ ก็ใครสนใจสมัครเรียนตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับ สวัสดีครับ